ถ้าเราฉีดน้ำหมักถ้าช่วงฝนตกเนี่ยเขาจะออกเนี้ยวันนี้เมื่อวานฝนตก ฝนตกต้นยางก็ชื้นเนี่ยตัดตอนสาย เขาก็ออกนะแต่ถ้วยที่ใส่น้ำยางเนี่ยมันถ้วยใหญ่ถ้วยขนาด ถ้วยขนาดโลครึ่งอ่ะ ไม่ใช่ถ้วยละโลถ้วยโลครึ่ง แต่ก็ออก เนี่ยถ้าต้นเขาใหญ่เขาก็จะออกแบบ คือถ้วยมันใหญ่ มันก็ได้ถ้าเป็นถ้วยละโลก็จะเต็มถ้วยอันนี้มันถ้วยโลครึ่ง โลครึ่งหรือสองโลนี่แหละเจ้าของสวนก็ซื้อมาผิดเบอร์ เขาซื้อมาผิดเบอร์นี่ก็เออเลยเลยเลยตามเลยถ้าต้นยางใหญ่แบบนี้ เขาก็จะออก ถ้าเป็นถ้วยละโลอ่ะก็จะเต็มเต็มถ้วยเลยแหละ ถ้าเรากรีดถ้าช่วงหน้าฝนแล้วถ้าฝนชุกกว่านี้เขาก็จะออกมากออกมากกว่านี้ คือถ้าเรายิ่งฉีดนานๆคือมันดี
ยางหน้าแล้ง น้ำหมักอาจารย์ต้น สูตรสอง เยี่ยม